เดินไม่เอาแล้วดูมันแก้แต่งเกงเดี๋ย
ผมไม่พอหลังพี่ใหม่กับเด็กก็โดนผมอีกอะ
น่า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 ไหนไหมล่ะไม่ถาม
เขาทำอะไรหรือเปล่าพี่ไม่เห็นเลยครับไม่เห็นเลยบอกเลยไม่เห็นเลย
ฮัลโหลเดี๋ยวผมซัดออฟผมหน่อยนะครับสองคน
สันออฟ
เกี้ยงละเกี้ยงเลย
เดี๋ยวเดินตะกิดว่ะเย้ตะกิดแอคเลย
ไม่ได้คืน
ตะกิดแอคเลย
ขัดเลยตะลอกไปไหน
มาเนี่ยเอาโปเกบอลก่อน
539
โปเกบอล15ครับกวาง18ครับ
ผมบอกให้
15เหรอ
ครับกวางได้ไหมครับ
พอเขียวเขาไปอ่ะ
กวางเพิ่มไม่ได้
นี่ไง
กวางผมโดนไป100ครับ
ของฟอน
ของกิจกรรม
ครับ168ครับ13
เอ้ยมันโลป่ะมันโลป่ะ15น่ะดูให้หน่อยดิ
ไม่โลไม่ลาเลยครับพี่ไม่มีในตัวเลย
ครับผมโดนไป100กว่า
8ครับพี่
ครับลาเดียวคือลาก่อน
ตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยเคลียร์กันเราเคลียร์เขาก่อนเขาเคลียร์กับเขาหรอเดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวผมมีรบกวนคุยต่ออีกนิดเดียว
ได้ครับได้
อันนี้เราจบละแต่ว่ามีอะไรจะคุยกันเพิ่มเติมไหมครับ
ไม่มีครับพี่
ยอมยังครับ
อันนี้เดี๋ยวค่อยคุยเดี๋ยวผมคุยเรื่อง protect ก่อนก็เดี๋ยวส่งเซอร์ก็เดี๋ยวจะได้รับ protect ไป14 วันนะครับ
สวัสดีครับ
แล้วก็ใช้ protect ไปก่อนหลังปีใหม่ค่อยว่ากัน
เอาโกดก่อนไหมล่ะ
ไม่ได้ง
พอแล้ว
เดี๋ยวใช้ protect ไปก่อนนะครับ
มึงดูมันเดินดิ
ครับพี่ ครับพี่
พี่
เนี่ยมันแบบมันเดินไม่เอาแล้วดูมันแก้แต่งเกงดิ
ไปก่อนจบไม่จบไม่รู้ค่อยว่ากันอีกทีได้ไหมไปหาต่างฝ่ายต่างหาเล่นแมทกันก่อนดีกว่า
ถามเจ้าตัวเลยครับ
หนึ่งหนึ่งนะครับ
15 ใช่1524ใช่ปะ
ประมาณนั้นนะการปิ๊บูมใครว่าเลยชอบอะไรนั่นแหละก็ตอนนี้พักๆไปก่อนหลังปีใหม่ค่อยว่ากันเนาะ
เข้าใจพี่ตาแต่ถามอยากถามคนชื่อบูมไงยังมีอาการอยู่ไหม
บูมหลังปีใหม่ค่อยแซบใหม่เดี๋ยวนะ
ผมยังไม่ทำอะไรเขาเลยเนี่ยเขาถามผมอีกแล้ว
เออ
เขามีอะไรกับผมปะเนี่ย
รอบนี้บูมยังไม่
ผมยืนแล้วผมอยู่เฉยๆเนี่ยอะไรถามบูมอะไรผมงง
ก็ถามไงก็ถามเพื่อแบบ
แล้วมาถามผมทำไมผมทำอะไรให้พี่ครับ
จุดเริ่มต้นมาจากเราไง
ครับพี่
ผมยืนซื่อๆเนี่ยยังมีผมเนี่ย
พอแล้วพี่บู
งงเต๊กเลย
บูมบอกพอแล้วบอกแล้ว
ไอ้บูมเดี๋ยวไอ้บูมไม่พอเดี๋ยวไอ้บูมโดนอีก
ผมไม่พอหลังพี่ใหม่กับเด็กก็โดนผมอีกอะ
น่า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 ไหนไหมล่ะเห็นไหมล่ะพี่ดูเนี่ย
เอาเป็นถ้าเกิดวันหลังแบบแวะไปเช็คอาการแล้วเกิดจะพูดคำว่าติดอีกก็โดนอีกนะ
ก็เจอผมหลังปีใหม่ผมก็เอาให้อยู่แล้ว
อ๋อคือ
ไม่ถอยด้วย
รอปีใหม่ใช่ไหม
ตอนนี้เงียบไปก่อน
ผมก็ไม่ถอยผมบอกเลย
แล้วตอนนี้เงียบไปก่อนไหม
ตอนนี้ต่างคนต่างอยู่ก่อนเนาะโอเคไหม
เดี๋ยวผมจะไปแล้ว
ชิวๆครับชิวๆครับพี่เงินเหลือ18,000ชิวๆเลย
ไม่ถามว่าตอนนี้บูมจะ
ไม่ก็ต่างเอางี้พี่ว่าต่างคนต่างอยู่ดีกว่าโอเคไหมเหมือนรอบแล้วก็ห้ามพลาดกันละกันโอเคไหมฝั่งพี่ก็จะไม่มีแหลม
จริงเหรอพี่
ก็ออก
พี่นึกหลังพี่
เฉย
นะครับเจอประมาณนั้นเนาะ เราก็ ตอนนี้เจอหน้ากันทักทายกันไปก่อนแล้วเดี๋ยวหลังปีใหม่ค่อยว่ากันเพราะว่าช่วงนี้เดี๋ยวมันจะพักผ่อนกันเยอะผมที่อยากมาตัดสินโดยที่ ไม่มีคนอยู่เล่น
คือพี่ต้าก็จะไปแล้วเหมือนกันถูกไหม
อยู่
อ๋อไม่ได้ออกไปเที่ยวแล้ว
โอ้ไม่ใช่พี่ซี
อ๋อ
ไปหัววันเลยโอเคตามนั้นนี้แยกย้ายก่อนพักผ่อนก่อน
โอเคครับ
ส่วนเซิร์ฟขอบคุณมากนะครับอุตส่าห์มาไฟสุดท้ายอุตส่าห์ให้บารีเซตมาแล้วทั้งที่เราไม่จำเป็นต้องมาแล้วก็ได้ก็ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับส่วนเสียไม่ได้วันนี้ก็เรียบร้อยดีครับวันนี้ก็ไม่รู้จะเดี๋ยวว่าหลังปีใหม่ผมว่า หาทางให้เซอร์แก้อยู่ช่วยปืนเซอร์บวก4สัก10กระบอก เซอร์ผมขอโทษผมขอเสือกทีเดียวพูดตรงนี้เลยตรงนี้เลยครับข้อมูลเขาทราบบวก4บวก5เยอะไหมฮะตอนนี้
ไม่ค่อยครับพี่
แล้วตอนนี้ส่วนใหญ่บวกอะไรครับ
ติดยากครับ
ตอนนี้บวก2บวก3ครับพี่
กูว่ากูรู้สึกเหมือนระยะมันระยะมันไม่ถึงกันอะ แต่ก็ไม่ผม
ไม่เขาได้โกดไปขึ้นแก๊งไม่ใช่หรอมันแกล้งพูดดิเขาได้โกดไปขึ้นแก๊งไม่ใช่หรอ
รอบก่อนดูสวยกว่าแต่ว่าเด่นบอกว่าเสียลมจากตรงหน่วยงานนะครับมันเกิดอะไรขึ้นผมเล่าไหม
ก็อย่างน้อยครับอย่างแรกเลยครับคือผมตายต่อหน้าตำรวจครับตำรวจปล่อยครับไม่เอาศพครับถามฝั่งตรงข้ามแล้วครับ
ปวดท้องไว้เนี่ยแดกข้าวเหนียวไป
อาจจะเป็นเพราะว่าวันนี้มัน3คู่ป่ะครับมันก็เลยดูน้อย
มันดูดีเด็ขนาด story จบยังอยู่ใกล้เมียรักเมียขนาดไหนอะ
ผมก็โดนเขามาเยอะครับเขามาน้อยจริงๆครับ
บีอะ
โอเคครับโอเค
ก็ดูเด็กระหว่างแก๊งอยู่ตรงนี้กับเมียเลือกเมียบอกก่อน
เขาไม่ชอบตำรวจชอบแบบว่า
จอดเฉยๆ
เล่นแบบแปลกๆนะครับพี่
จริงครับอันนี้เห็นด้วยนะ จริงนะ
เขา
พี่ต้าชน
บางคนนะพี่ต้าบางคนนะ
ไม่มาเหมารวมนะ
อันนี้แบบว่าผม
บอกหนึ่งนะ
ไม่ได้อุ้มมาใคร
พี่ต้า
เขาวิ่งเขา
มุมมองพวกผมอะตอนนี้พวกผมอะเวลาเจอตำรวจผมไม่เถียงเลยคือรำคาญก็คือแบบว่า
ใช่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 
เขาทำเพี้ยใส่พวกผมปล่อยเลยแบบปล่อยเซอร์เลยแบบไม่อยากยุ่งด้วยเลย
เขายิงแบบไร้เหตุผลอะไรเงี้ยพี่
เขาบอกว่าตำรวจเป็นที่สิ้นสุด
ต่อให้จะเถียงไปเขาก็จะมีกฎอะไรมาอ้างของเขาไปเรื่อยอ่ะพวกผมก็เลยเลือกที่จะไม่เถียงแล้วก็รีบใจจบไปแค่นั้นนะต่อให้เขาจะแบบเพี้ยก็ตาม
พี่มัด
โอเควันนี้ขอบคุณมากทั้งสองฝ่ายเลยขอบคุณมากครับแยกย้ายเลยส่วนใครมีเพื่อนจากเมืองไหนหรือจากอะไรจะโชว์แมทงานติดต่อผมได้นะ
ได้ครับผมจะเนี่ยโชว์แมทวันพรุ่งนี้กับตองคิงได้ไหมพี่
พรุ่งนี้รถยังไม่เสร็จต้องรอรถพี่มันเป็นรถแบบรถเท่าเทียมเราก็ต้อง
ตอนครับเดี๋ยวไปเรียกตัวก่อนนะวันนี้ตัวเขาพลาดเรื่องร้านเดี๋ยวพี่ต้ากับพวกกี้ขอไปคุยกันก่อนแล้วเดี๋ยวพี่ต้าจะคุยอะไรพวกกี้
คุยผมก่อนได้ไหมหรือว่า
ได้ยังไม่รีบครับพี่คุยได้ครับ
แล้วเพื่อน
เขาจะสับทันไหมนะ
ไม่เกี่ยวมันไม่กลับแล้วมันไม่กลับแล้ว
ผมยังไม่ไปไหนหรอก
ไม่พี่ก็ได้เดี๋ยวกิจการ
คุยผมยาวนะ
ไอ้ที่กดมาให้กู
ได้พี่ไปคุยกิจกับตาก็ได้ไป
ยาวเหรอยาวไม่เอาหรอก บีเข้ามาแล้วไป
ฮะ ไม่ใช่พี่
บีไหนเนี่ย
ก็อันนี้ของผม
อ๋อ
ต้องห้าล้านไม่ได้ไม่งั้นผมทำไปนาน
โอเคนะ
ใช่
เป็นไงบ้างเนี่ยน้อง
<laughs> หมดละไม่เหลือแล้วพี่ ให้พักสักอาทิตย์หนึ่งได้ไหม นี่3-4 วันพี่ช้อน3-4 วันพี่ช้อน
มันก็จะพูดยังไงอ่ะมันถ้ามองในปัญหาแก๊งกันอ่ะมันเพิ่งเล่นจบกันมามันควรแบบว่าแยกห่างกันก่อนหรือว่าเล่นแล้วแบบ
ทีแรกผมนั่งดูลัตตี้เช้าผมไปวันนั้นผมเข้ามาดูที ผมสังเกตละคือจะมีเขาเรียกอะไรวะ ที่มีคนชื่ออะไรวะ คนชื่อกิตปะเขาเดินมาหาเลยเดินมาหาเลยถามติดไหมครับเออผมก็ติดครับติด ถ้าเขาอยู่แบบไม่ต้องเดินมาหาผมก็น่าจะจบแล้ว
วันไหนเขาถามบูมเซอร์เหรอ ไม่ก็ส่วนใหญ่จะมีปัญหากับคนชื่อบูม
ใช่ก็เดินไปถ่ายบูม
คนเดิม
พี่ไม่เบื่อผมมั้งเหรอ
เบื่อ <laughs> อยากพักแล้วเนี่ยไปกินปีใหม่แล้วเนี่ย
เอาหลังปีใหม่ก็ได้ไพ่
ได้
เขาบอกก็เดี๋ยวเอาต่อนั่น
ไหน
คนชื่อกิตอ่ะ
ไม่ต่อหรอก แค่ไม่พลาดกันแล้วกันโอเคไหม ก็ต่างคนต่างนี่ก็คุยกันได้แหละแต่ว่าแค่แบบไม่แหลมแบบอันนี้ใส่กันก็พอขอแค่อันเดียวพี่ขอแค่อันเดียว
เขา นั่นนะ เขาหลังปีใหม่แล้วกันนะ
ได้ครับได้ ก็คือหลังปีใหม่ถูกไหม
ครับ
โอเคปีใหม่นี่
ที่หนึ่งก็เอาเลยนะไม่ใช่นะ
โอเค จะได้แบบเล่นไปไม่ต้องจิตตกไป
นี่ผม มีตังค์อยู่ น้องผมเลือกตังค์คนละหมื่นกว่าบาทเลยเนี่ย
เข้าใจ
คนละ3-4 รอบเลย
แต่พี่ต้าก็ช่วย support ไม่ใช่เหรอ
เมื่อกี้พี่ตาก็ช่วยไม่ใช่เหรอ
ใบสุดท้ายไง
อ๋อก็แบบคนละ400,000 400,000ถูกไหม
ใช่แต่หมดกันตั้งนาน
หลังปีใหม่ก็ได้เอาที่เราพร้อมอ่ะเราอยากแก้เราค่อยมาแก้แต่หลังปีใหม่มีคนจะไปชิมเราก่อนนะสีแดงอ่ะ เผื่อเร็วๆนี้ด้วยเผื่อเร็วๆนู้น เผื่อเร็วๆนี้ด้วย เร็วๆนี้ด้วยเนี่ยเพราะว่าเมื่อกี้เจตรงนี้มีบัฟด้วยมีรูปนะเห็นด้วยแต่ไม่รู้ว่าพูดอะไรหรือเปล่า มีรูปด้วยโดนลุมอยู่เนี่ยโดนสีแดงลุม เห็นไหมกิ๊ดเดินไปก็เจอใช่ไหมเมื่อกี้สีแดงอ่ะ
ครับ
เมื่อกี้เดินไปเจอสีแดงไหม
ถาม
ที่เราเดินไปอ่ะ
ถามบูมเซอร์ก็ได้ว่าได้ยินอะไรไหมเข้าหูไหม ตอนที่ถือ
เขาหลับตาสนิทเปล่า
ต้องถามว่าต้องหูได้ยินแว่วๆไหม
ได้ยิน
ไล่กัน
แต่ผมเห็นอะไรน้องจิงกระเบลอะไรด่า
ไม่ต้องหรอกไม่ต้องหรอก
ไอ้เหี้ยกวางผิดไอ้เหี้ยเอ้ยกูโดนอะไรไหมเนี่ย
เฮ้ยกดอะไรอ่ะ
ร้อยกวาดไปหมดเลย
นี่ดูในทวิตดูในทวิต ดูในทวิตแต่นี่ผมก็ไม่รู้นะว่านี่อะไร
ไหน
ผมก็เลยเดินมาฟัง
ไหนพี่
ไหนเว้ย
น่าจะหยุดกับมันพี่ผมไม่มีตังค์เลย
นี่
เว้ย
ดู
ปากขยับนะหัวขาขยับนะ
นี่ คนในหอแก๊งเองนะไม่ใช่แก๊งพี่ว่าไงครับ
ตอนให้เบรกกับเซอร์ก่อนถูกไหม
ใช่ครับหยุดไปก่อน
พอก่อนครับคุณกิตคุณให้ผมได้เที่ยวหน่อยฮะ
แต่เขาจิตตก เอาไว้เขาพร้อมกันได้หลัง ก็คือขอก็คือ
แค่เขาไม่พลาดก็พอ
ใช่
ใครแคปครับ
อันนี้จบมายังคุย
ผมบอกก่อนนะว่าพลาดไม่ใช่ว่าผมจะตีเลยนะผมก็เสนอข้อตกลงตลอดนะว่าถ้าเกิดพลาดก็มีสองทางให้เลือกตลอดระหว่างจ่ายกับเล่น พวกคุณเลือกที่จะเล่นตลอดถูกไหมล่ะ
คนผู้ใหญ่อุตส่าห์ให้ของเราก็ต้องรับไว้
โอเคครับตามนั้น
ผู้ใหญ่ของ
ไม่พี่
เดี๋ยวครับมันเสียน้ำใจไงพี่
ลูก้ามาหาพี่มา
ไอ้จุ๊บมึงเป็นตัวดำอะไรเนี่ย
เออ
เป็นแนวเฉย
ใครแคปครับ
ซื้อ
ฮะ
เอาแคปอะไรแคปบีใช่ไหมเห็นหาแต่แคปบี
ครับ
ใช่ครับ
ครับ
ในทวิตนี่คืออะไรเหรอครับพี่เขาว่า
ใช่พี่ทวิตยังไงครับ
เนี่ยพี่ตอบมาพอดี
พี่โพสต์อะครับพี่
พี่ตอบเขาบอกไอ้นี่
เขาพูดเลยหรือเปล่าเพื่อน
ไม่รู้เห็นคนชื่อจิงกาเบลอ้าปากค้างเลยเมื่อกี้ตอน
ไม่รู้ปากขยับด้วย
นั่นคือ
ไปถาม
เขาทำอะไรหรือเปล่าพี่
ไปถามคนรอบข้างเอาผมเดี๋ยวเล่นลี่อยู่
ถามพี่ได้ไหมครับ
พี่ได้ไหมครับ
ผมอยากรู้ว่าพี่เขาทำอะไรหรือเปล่า
ตอนนั้นในวอลผม
ความจำไม่ดี
เป็นเรื่อง
ไม่พี่ไม่รู้เดี๋ยวนี่กัน ลองถามคนรอบข้าง
ได้ไม่ฮิตเลยครับพี่ได้ไม่ฮิตเลยบอกเรียกได้ไม่ฮิตเลย เรียกเลยเรียกเลยเรียกได้ไม่ฮิตเลย
เป็นไว้จุ๊บแน่
ไอ้เหี้ย เอาเลย เออนั่นแหละได้ลองถามคนที่ไม่ลองถามคนที่ห่อเป็นศพดูลองถามคนที่ห่อเป็นศพดู
ไอ้บูมมาดิ
ไอ้ตั้มในไอ้มึงไปบอกใน stream ไอ้ตั้มดิไอ้ตั้มซวยไอ้ตั้มซวยผิดใจขายกันทุกกันขายกู โอ้แล้วแหละให้มันไปตีกันอะ ให้มันไปตีกันอะ เออให้มันไปตีกันอะ เอ๊ะเราพักก่อนนะเราพักกันก่อนเด้อ ช่วงนี้แบบพักก่อนพักบ้าง ฮัลโหล เราพักกันก่อนนะช่วงนี้พักก่อนนะ ได้ยินใช่ไหม เออพักก่อนพักก่อนพักก่อน พอกายก็จะสิ้นเดือนแล้วเดี๋ยวพี่ต้องโอนให้กายอีก
ตามยติให้หน่อยครับ
แล้วก็หลายๆอย่างอีก
เปลี่ยนกันบ้าแล้ว
อ้าวไม่ทำไมไม่เรียก
อีกทีปีใหม่เลยใช่ไหมครับพี่
มีเรื่องครับมีเรื่อง
ใช่ใช่ตีทีปีใหม่
มันกวนตีนผมเนี่ยมันกวนตีน
มีเรื่องอะไรครับยังไม่ทำอะไรเลย
ครับเคสของพี่ต้าเดี๋ยวรอเอาพรุ่งนี้ทีเดียวใช่ไหม
ใช่
ไม่ดี
โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้
ขี้แพ้อะเรื่องจริงปะ
เฮ้ย
ผมใส่สีแดง
เฮ้ย
ใส่สีขี้แพ้เรื่องจริงป่ะที่แพ้
ไอปีฝากบอกคนในแก๊งอย่าอ้างชื่อพี่นะ โดนหาว่านี่นะ อย่าอ้างนะบอกคนในวอลด้วย อย่าอ้างชื่อพี่นะไปบอกดิ
โอเคครับ
เออ
ก็อยากรู้เฉย
ยังไม่ทำอะไรเลยนะครับ
แค่บอกเห็นในทวิตเฉยแค่เห็นในทวิตพี่เขามีใครลงไม่รู้ เฮ้ยไม่ต้องไปยุ่งนะไม่ต้องไปยุ่งนะ
งานนัวเลย
วางงานให้ตาตั้มมาเนี่ย
เออวางไงให้ตาตั้มจะได้แข่งสักที
ไม่เมืองจะได้มันเลย
โทรบอกตั้มแล้วว่าตั้มเตรียมตัวรับแรงกระแทกด้วยนะอย่ามีอะไรปัญหา ยังไม่ทันพูดเลย
ทั้งจอ
ตั้มบอกว่าอะไร
ตั้มบอกสวนกลับมาว่าเขาก็ระวังด้วยกระแทกหลายที่อ่ะ
โอ้โห เดี๋ยวตั้มบอกไอ้ยำตืบไอ้ยำตืบ
แต่วันนี้เดมอนเฮดอุ้มไปเกือบ40 เอ๋อเลยนะพี่
แล้วเฮไม่กลัวนะบอกก่อนนะ
เออมันไม่กลัวแล้วมันดีแล้วมันได้แข่งให้มันเล่นเนี่ย
แล้วเพิ่งชนะมาด้วยนะ
ไอ้ตั้มไหวอยู่แล้ว
ไปเลย
จัดเลยจัดเลย
เอาดีเลย
เดี๋ยวพี่คนออกมาหมดแล้ว
ไม่เหมือนก็เด้งไปก่อนสุดท้ายมันก็ได้เล่นพรุ่งนี้
ไม่เขามี protect
พี่ตั้มไม่อยู่พรุ่งนี้พี่ตั้มไม่อยู่
ไม่เราเขามี protect เราก็ไปแจ้งดิเขาโดนปรับให้
ไม่เขาโดนแล้วนะพี่เขาโดน
ไม่ต้องแจ้งสภาอีกรอบหนึ่งนะ
พี่ไอจอมันเหม่อพี่ต๊อบเดี๋ยวค่อยจุกก็ได้พี่
ไปคุยเลยโชว์ชงเก่าชงเอ้ยเจอ โชว์ทรงเก่าหน่อยน้องอย่าให้เขานี่หลายมึงเดินไปสองอ่ะแกล้งมือน่ะเดินไปแกล้งมือน่ะแบบไม่ต้องพูดอ่ะตอน
ไม่มี
ถอนหูฟังอ่ะเดินไปเลยเดินแบบแกล้งมือน่ะ แบบโนกลัว
ไอ้จุ๊บน้ำไปศัลยกรรมหมอ
เดินไปแกล้งมือเดินแกล้งฟังน่ะเดินน่ะเดินมึน เฮ้ยออกมาเดี๋ยวหาว่าพันมิตรเดินออกมาก่อนน้อง เดินออกมาเลยกลุ่มนั่นน่ะไอ้จุ๊บ เฮ้ยใครไม่ออกไม่เกี่ยวนะ
ไม่มีหา
ที่พวกกูได้กันแรงและพวกมึงโดนกูแซงก่อนจะโชว์ที่ที่มากลางหลังผู้คนทำให้มึงระแวงอย่าพลาดท่าไปโดนแทงมึงหรือเปล่าแกมึงคือความหวังจมอยู่ในปากอยู่ในซากกูไม่ขุดมันขึ้นมาเพราะทุกคนมันต้องตามความฝันออสตาจะทำให้พวกมึงเกิดถ้ามึงพร้อมจะเปิดกูก็ไม่กลับหลังหันในเชี่ย
ชนพวกกูพุ่งกันไปสุดแรงเกิดเป้าหมายอยู่สูงพวกกูพร้อมจะคว้าให้มึงเข้ามาปะทะรับแรงระเบิดออซาลีนาพวกกูลอยเฉียดฟ้า